สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำ ชุด Baby Secret พร้อมกับการทำด้วยเครื่องไครโอ เป็นเครื่องไครโอเย็นนะครับ เครื่องไครโอจะเป็นตัวนี้ หลักคือจะนวดหน้าด้วยอุณหภูมิที่ 5 องศา พร้อมกับ ลำแสงสีฟ้าเป็นลำแสงไฟโปรตอน ลืมเปิดเครื่อง เปิดสวิตช์ที่เครื่องนะครับ อันนี้คือลำแสงสีฟ้าไฟโปรตอน เปิดสวิตช์ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที ช่วงที่เราเปิดเครื่องทิ้งไว้เราก็ลงครีมตามปกติเลย อันดับแรกจะเป็นที่จะลงจะเป็นตัว เบต้ากลูแคนซีรั่มเป็นซีรั่มสูตรน้ำ ช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยชะลอ การแก่ก่อนวัย วิธีการฉีดใส่อุ้งมือ แล้วก็ประคบลงที่ ใบหน้า จะใช้แทน ตัวอะไรวะ โทนเนอร์ ซึ่งจะดีกว่า ลำดับที่2จะตามด้วย Botox Lip Serum ช่วยในการยกกระชับริ้วรอยทั้งหลาย ลง 1 2 3 จุด แล้วก็เกลี่ยทั่วหน้า ปะลงลำคอ อันดับที่3เป็น Glow Actor Collagen Serum นะ แล้วก็ตามด้วย Q10 Eye Cream อาจจะลงตัว Q10 Eye Cream อันดับแรกก่อนก็ได้ เพราะจริงๆแล้วไอ้ตัวคอลลาเจนเนี่ยเราสามารถลงได้ใต้ตาได้เหมือนกัน สามารถลงใต้ตา เพื่อเติมเต็ม พอสักพักเครื่องตัวนี้ก็จะเย็นละ เย็นเฉียบเลย สามารถเปิดแสงไฟโปรตอน ในขณะนวดหน้าได้เลย แล้วลงที่ลำคอ เสร็จเรียบร้อยครับ สุดท้ายตามด้วยไลโปโซมครีม เป็นเนื้อครีมเพิ่มความชุ่มชื้น สามารถลงแบบพอกลงเยอะได้เลยแล้วทิ้งไว้แล้วก็นอน พอคุณตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงของผิวคุณเลยทันที แล้วคนอาจจะบอกว่าทำไมผมลงครีมเยอะจัง อันนี้เป็นเคล็ดลับของผม ผมชอบพอกโดยเฉพาะกลางคืน แล้วคนก็จะรู้ ทั้งคืนเวลาคุณนอนนะ ครีมมันก็จะซึมลงไปเรื่อยสู่ผิวของคุณ พอเช้ามาคุณจะรู้สึกสดชื่นมาก ขอบคุณครับ